มาดากัสการ์ วีดา ไล่อะไรครับ วีดาไล่อะไร ไม่ต้องไล่นะ ไม่ต้องไล่สัตว์นะครับ เราไปดูมันเฉยๆเนาะ โอเคไหมคะ ฮะ ไล่เหรอ ไม่ต้องไล่มัน สงสารมันเนาะ เราไปดูมันเฉยๆเนาะ ดีไหมคะ ดีไหมคะ หืม รถมาแล้วค่ะ รถมาแล้วค่ะ วีดายืนรอรถ รถมาทุก5 นาที เตรียมตัวขึ้นรถครับ พร้อมยัง วีดาพร้อมยัง วีดาพร้อมยังคะ วีดา พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วยกมือขึ้น พร้อมแล้วยกมือขึ้น เย้ ใส่หมวกหน่อยครับ
เพนกวินพาเหรดนะครับ Flying Parade ตรงนี้นะฮะ ในเวลาเดียวกันนะจ๊ะ แต่จริงๆแล้ว เราอยากจะให้ดูโชว์เพนกวินก่อนมันอีกรอบหนึ่งบ่าย 2:30นะ แล้วแต่นะแล้วแต่นี่แนะนำเฉยๆ นะฮะ ถ้าเป็นพวกโชว์นกโชว์ช้างจะมีรอบเที่ยงตรง นะฮะแต่เพนกวินอีกรอบหนึ่งบ่าย 2:30เสาร์อาทิตย์ก็เพิ่มมารอบบ่าย 3:30นะฮะ อยู่ใกล้ๆด้านหลังตรงออฟฟิศนะที่มีฟลามิงโก้อยู่ข้างหลังเดินไปข้างหลัง นะหรือว่าใกล้ๆกับที่เราขึ้นรถอะตรงพ่อปู่ข้างหลังพ่อปู่ฝั่งซ้าย ใช่ครับ
เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยกล้องเห็นไหมนู่น
กวางตัวนั้นที่อยู่ข้างหน้ามันเชื่องมากเลย
โอ้ เห็นไหมครับวีดา แรด นั่นคือแรด แรดนะครับผม คือสัตว์ตระกูลเดียวกับหมาม้านะครับ
ด้านบนเวทีได้อย่างใกล้ชิดด้วยนะครับนี่ออกมาแล้วนะครับที่เห็นเจ้าที่ให้ก็คือวิตามินครับจะให้ในทุกๆเช้าในรอบแรกนะครับจะพี่เหงือกปลานี่ก็คือเพนกวินสายพันธุ์ฮัมโบนะครับถิ่นกำเนิดจะอยู่แถวทวีปอเมริกาใต้นะครับจะพบมากแถวชายฝั่งประเทศชิลีและเปรูนะครับ เพนกวินฮัมโบเขาเป็นนกเพนกวินที่อาศัยอยู่นะครับในเขตอบอุ่นจะอยู่ได้ อุณหภูมิ 18 ถึง 30 องศาว่าชิลีและเปรูกับประเทศไทยครับจะมีสภาพอากาศใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ใช่ว่าการสังเกตนะครับเพนกวิน
เอายามานั่งเขามา
ตัวลูกและโตเต็มวัยนะครับสังเกตได้ยังไงคือสังเกตเขาที่หน้าอกนะครับตั้งแต่เขามีหน้าอกสีขาวก็
ถ่ายได้ไหม
กลัว
คือตัวลูกน้อยยังไม่ครบ1ปี
กลัว
ส่วนโตเต็มวัยไปแล้วนะครับเขาจะมี
หมวกหล่น
อ่ะถือ
คาดกับที่หน้าอก 1 ปีนะครับจะผลัดขน1ครั้งก็จะกลายเป็นโตเต็มวัย
หมวกหล่น
ข้าวกู
สู้กับหมวกตัวเอง
ไม่ใส่หมวกอะลูก นี่ วีดาดูนั่น เฮ้ยวีดา
นี่เราอยู่ใน เขาเขียวนะคะ เสือคือเป็นอะไรไม่รู้
นกทำอะไรลูก นกมันทำอะไร
กลัวเขากลัว
กลัวนกเหรอลูก
ถ่ายเป็นรูปดิ นั่นมันถ่ายวิดีโอ
โอ้ นกมันทำอะไรลูก
ฮิปโปอยากมีป่ะ เสือ
เฮ้ยเสือ What เสือ นั่นคือเสือ โอ้ เสือทำอะไรวะ